คุณเคยนั่งอยู่คนเดียวในบ้านมืดๆแล้วได้ยินเสียงใครบางคนกระซิบข้างหูไหม คืนนี้ฉันจะพาคุณไปสัมผัสความเงียบสงัดที่มากกว่าแค่ความมืด เสียงกระซิบที่ดูเหมือนไร้ตัวตน แต่กลับใกล้ชิด จนหัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยิน ติดตามเรื่องนี้ให้ดี เพราะคุณอาจได้ยินเสียงกระซิบเหมือนฉัน เรื่องนี้จะพาคุณไปรู้สึกถึงความกลัว ความเศร้า และความโดดเดี่ยวของใครบางคนที่ยังอยู่ในความมืด พร้อมกับความจริงที่อาจทำให้คุณไม่กล้านอนคนเดียวอีกต่อไป คำเตือน เตือนก่อนฟัง เรื่องนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่กลัวความมืด หรือใจไม่แข็งเพราะทุกเสียงกระซิบ ทุกความเงียบ มันจะเข้าไปอยู่ในหัวคุณ และคุณอาจรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ข้างๆตลอดเวลา เรื่อง เสียงกระซิบในความมืดคืนนั้นเป็นคืนที่เงียบสงัดเกินกว่าปกติ ลมไม่พัดใบไม้ไม่ไหว แม้แต่เสียงจักจั่นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ฉันนั่งอยู่ในบ้านไม้เก่าๆกลาง ทุ่งนาเพียงลำพัง ไฟฟ้าในหมู่บ้านดับทั้งคืน มีเพียงแสงเทียนสลัวที่สั่นไหวตามแรงลมรั่วจากร่องไม้เก่าๆ ในตอนแรกฉันบอกตัวเองว่า ไม่มีอะไรหรอก มันก็แค่ไฟดับธรรมดา แต่ยิ่งเงียบความวังเวงก็ยิ่งกดทับลงมาในอก เสียงก๊อบแก๊บจากเพดานไม้ดังขึ้นเหมือนมีคนเดินอยู่บนนั้น ฉันมองขึ้นไป แต่เห็นเพียงความมืดสนิท หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ มือกำเทียนจนสั่น แล้ว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมา เสียงกระซิบ แผ่วเบา อยู่คนเดียวเหรอ ฉันชะงักตัวเย็นวาบเหมือนน้ำแข็งสาดทั้งตัว เสียงนั้นไม่ได้มาจากข้างนอก แต่มันดังข้างหู ฉันราวกับมีใครยืนซ้อนอยู่ด้านหลัง ฉันหันขวับไป แต่ไม่มีใครมีเพียงเก้าอี้ไม้เก่าที่โยกช้าๆเหมือนเพิ่งมีคนนั่งอยู่ ฉันพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอบอกตัวเองว่า หลอนเองหลอนเองแน่ๆ แต่เสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีก ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่กับเธอ น้ำตาฉันไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะความกลัวมันกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ฉันเริ่มสั่นทั้งตัวมองรอบๆห้อง แต่ไม่มีสิ่งใดผิดปกติ ทันใดนั้น แสงเทียนก็ดับวูบไปทิ้งทุกอย่างไว้ในความมืดมิดสนิท และในความมืดนั้นเอง ฉันรู้สึกได้ชัดเจนว่า มีลมหายใจอุ่นๆ เป่ารดต้นคอ ฉันพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ ที่กระซิบว่า ในความมืด เธอไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เล่าเพื่อหลอน แต่เป็นบรรยากาศที่จะทำให้คนฟังรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในห้องมืดกับตัวละครจริงๆ เหมือนได้ยินเสียงกระซิบ ข้างหูจน ต้องหันมองด้านหลัง ฉันยืนอยู่ในความมืด ใจเต้นแรง จนเหมือนจะกระโดดออกจากอก ทุกเสียงรอบตัวทำให้ฉันสะดุ้งไปหมด แม้แต่เสียงลมที่ลอดมาจากหน้าต่างก็เหมือนเสียงใครกำลังกรีดร้องอยู่ข้างๆ ฉันพยายามก้าวไปที่ประตู แต่เท้ากลับติดอยู่กับพื้น ราวกับมีแรงบางอย่างดึง ฉันไว้เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง อย่าหนี เราแค่อยากเล่นด้วย ฉันกลืนน้ำลาย ฝ่ามือเย็นเฉียบชื้นด้วยเหงื่อ มืออีกข้าง พยายามคว้าโทรศัพท์ แต่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ดับสนิท ทุกอย่างเงียบ ยกเว้นเสียงกระซิบที่ยังคงตามมา ฉันตัดสินใจเดินไปตามทางเดินไม้เก่าๆเสียงก๊อบแก๊บตามฉันทุกก้าวจนในที่สุด ฉันเห็นเงาดำเล็กๆลอยอยู่ปลายทางผม ตั้งชันมือสั่นเหมือนใบไม้ปลิวเงานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้แววตาสีดำมืดเหมือนก้นบึ้งของความว่างเปล่า ฉันอยากตะโกนแต่เสียงเหมือนติดคอ กระซิบต่อเนื่องไม่หยุด อย่ากลัวฉันเป็นเพื่อนเธอ เพื่อน ฉันพยายามยกมือปัดออก แต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นมีเพียงความว่างเปล่าและความมืดที่กดทับฉันจนแทบหายใจไม่ออก ฉันถอยหลังไปจนชนผนังและแล้ว เสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงก็ดังขึ้นราวกับมาจากทุกทิศทุกทาง เสียงใสๆแต่เย็นเยือกเข้ามาในหัวใจฉัน ทันใดนั้น แสงเทียนติดขึ้นอีกครั้ง ฉันเห็นมือเล็กๆขาว ซีดโผล่ออกมาจากมุมห้อง เอื้อมมาหาฉัน ฉันถอยหนี แต่ล้มลงกับพื้นเสียงกระซิบ ยังคงดังอยู่ใกล้ๆใบหู ไม่เป็นไร เราไม่ทำร้ายเธอ เราก็แค่อยากให้เธออยู่กับเรา ความกลัวและความสงสัยปะปนกัน ฉันเริ่มสังเกตว่า เสียงกระซิบไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนครั้งแรก มันแฝงความเศร้า เหมือนใครบางคนกำลังร้องไห้ในความมืด ฉันค่อยๆนั่งลงมือข้างหนึ่ง กุมหน้าอกอีกข้างเอื้อม ไปจับเทียนแสงสว่างเล็กๆสะท้อนให้เห็นใบหน้าของ เด็กผู้หญิง ตัวเล็กๆ เธอยืนอยู่ใกล้หน้าต่างดวงตากลม โตเปียกชื้นด้วยน้ำตา ฉัน กลัว ไม่มีใคร เสียงนั้นสั่น ฉันใจสลาย ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเห็นความโดดเดี่ยวในสายตาเด็กคนนั้น ฉันก้าวเข้าไปใกล้ และพูดเบาๆ ไม่เป็นไร ฉันอยู่กับเธอแล้วนะ ทันใดนั้น เงามืดที่เคยหลอกหลอนฉันก็เริ่มจางหาย เสียงกระซิบค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงความสงบในห้องไม้เก่า ฉันนั่งอยู่ตรงนั้น หัวใจยังเต้นแรง แต่ความกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความสงสาร ความเหงาของใครบางคน และฉันรู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวในความมืดนั้นอีกแล้ว ฉันนั่งอยู่ตรงนั้น หัวใจยังเต้นแรง มือยังสั่น แต่ความกลัวเริ่มจางลงเหลือ เพียงความสงสารและความสงบที่แปลกประหลาด เด็กผู้หญิงยืนอยู่ใกล้ฉัน เธอเอื้อมมือมาจับมือฉันเบาๆใบหน้าซีดเผือด แต่เต็มไปด้วยความเศร้า ขอบคุณที่ไม่ทิ้งฉัน เสียงกระซิบแผ่วเบาฉันพยักหน้า พูดไม่ได้ มือของฉันสั่นอย่างหนัก แต่ใจกลับอุ่นขึ้นเหมือนมีใครอยู่ข้างๆ แล้ว ทันใดนั้น กอบ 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 เสียงก้าวเท้าที่ฉันคิดว่าหายไปกลับดังขึ้นจากเพดานอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่เพียงแต่เป็นเสียงก้าวเท้า มันมีน้ำหนักมีจังหวะช้าๆ เหมือนมีคน หรือบางสิ่งกำลังมองฉันอยู่ เด็กผู้หญิงหันมามองฉันดวงตาเธอกลมโต แววตาเศร้าๆของเธอกลายเป็นแววลึกลับ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ใช่ไหม เสียงนั้นสั่น แต่ไม่ได้ฟังดูเป็นคำถาม มันเหมือนคำสั่งมากกว่า ฉันใจสั่นมือสั่นจนต้องเอามือปิดปากตัวสั่นจนไม่สามารถขยับได้ และทันใดนั้น ไฟเทียนดับอีกครั้ง ความมืดกลับมา พร้อมเสียงกระซิบที่ดังมากขึ้นรอบตัวฉัน ไม่ต้องกลัว เราทุกคนอยู่กับเธอแล้ว ฉันพยายามลุกหนี แต่เท้าฉันเหมือนติดอยู่กับพื้น มือจับอะไรไม่ได้ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนละลายไปในความมืด และแล้ว ฉันรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบบนหลังคอ ฉันสะดุ้งและหันไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงแต่เสียงหัวเราะแผ่วเบาของเด็กผู้หญิง และเสียงกระซิบประหลาดหลายเสียง ยังตามฉัน ในความมืด ไม่จางหายฉันตระหนัก ว่าตั้งแต่คืนนั้น ฉันไม่เคยอยู่คนเดียวในบ้านเก่าหลังนี้อีกเลย ทุกครั้งที่ไฟดับ ทุกครั้งที่อยู่คนเดียว เสียงกระซิบก็จะกลับมาเรียกฉัน เรียกให้ฉันอยู่กับพวกเขา ตลอดไปผู้ฟังจะรู้สึกว่า เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ ความหลอนยังคงอยู่ในหัว พวกเขาจะย้อนฟังซ้ำ และจินตนาการต่อไปว่า เด็กผีคนนั้น และเสียงกระซิบยังอยู่กับตัวละครจริง ๆ